อมถึงเจ้าวัดเจ้าว่าหรือว่าเจ้าป่าเจ้าดงพร้อมถึงเจ้าห้วยเจ้าหนอง ผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ขออัญเชิญ ถ้าหากว่าผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไปก็จงขอนิมนต์ ลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา เพราะว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของคุณครูบาอาจารย์ก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไปก็ขอนิมนต์ขออัญเชิญ ลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาผู้ขาเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จลุล่วงด้วยปีเด้อบัดนี้สาธุสาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สาธุสาธุธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชา ผู้ข้าขออาราธนาสาธุสาธุสาธุ ทีนี้ลูกเต้าเหล่าหลาน พร้อมถึง ลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้มาหอดมาถึงได้ปู่เอ้ยเพราะว่าแต่สิเป็น ก็คือ ถ้าเพิ่นมาหอดมาถึงเว้าคำใดเพิ่นก็ได้จัดได้แต่งมาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้บ่ว่าจะสิเป็นพร้อมถึงเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมถึงเจ้าวัดเจ้าว่าหรือว่าเจ้าป่าเจ้าดง พร้อมถึงเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงเทวดาฟ้าดิน หรือว่าบุญญาบารมีของคุณครูบาอาจารย์ก็ดีบ่ว่าจะสิเป็นพร้อมถึงครูบาใหญ่ก็ดีหรือว่าหลวงปู่ก็ดีถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไปจงขออัญเชิญ ขอนิมนต์ ลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาผู้ข้าเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี หรือว่าเจ้าวัดเจ้าว่าพร้อมถึงเจ้าป่าเจ้าดง บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงสูงต่ำก็ดี ลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้แต่งเข้ามาให้เด้อมื้อนี้หลายอย่างหลายแนวบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงผลหมากหลากไม้อาหารหวานข้าว ปิ้งปูปิ้งปลาก็มีได้ปูมื้อนี้มาอยู่มากินเอา อยากกินแก้วอยากกินปลาแดกก็มากินเอาเด้อปูเด้อ เชิญกันลงมา เพราะว่าจะสิไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีหรือว่าไปข้างอยู่ ไฮ่อยู่นาหรือว่าไปข้างอยู่ป่าอยู่ดง อยู่ห้วยอยู่หนอง ถ้าหากว่าได้ยินเสียงลูกเต้าเล่าหลานหรือว่าได้ยินเสียงผู้ข้า เรียกร้องห้องหาก็ขออัญเชิญนำคุ้มครองดูแล ลูกเต้าเล่าหลานในบ้านเจ้าของเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปู่ นำดูแลเพิ่นเด้อบัดนี้ปู่เฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดสิ่งใดที่บ่พอดีก็ขอให้ดี งวดนี้ผู้ใดสิมาแต่ทางใดก็ช่างมันเด้อปู่เด้อ จัดเตะออกมาใกล้ๆลอดงามขานมานี่ละปู่ ลอดดังมันออกมา เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้เด้ปู่ผู้ขาเองก็สักสิโมโหคือกัน มันอาจจะทนคำสิ่งที่บ่ดีเสียดหูมาอยู่ตลอดเวลาปู่ ทีนี้มือนี้ก็ขออัญเชิญ ลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้มาฮอดมาถึงนั่นล่ะ สิได้พาพี่น้องสู่ต่อไปเฮ็ดจังใดพอก็บ่ยอมดอก ทีนี้เอาแท้เด้ พอก็ได้ฟิตได้ซ้อมมาออกกำลังมาว่าสินอกอยู่เด้มือนี้ สินอกอยู่ดอกเว้ากันกับปู่
สาธุ
คือกอมอเตอร์ใหญ่เฮากับมาเนาะ ผู้ฝึกสอนมวยก็ดีวันใดมาตั้งไกลมาจากทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละปู่ บ่ต้องย่านเดิมพันเท่าใดก็ว่ากันมา ปู่เพิ่นวางซั่น สิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็สิพาลูกพาหลานหลบหลีกออก ย่างไปทางใหม่ สิ่งที่มันผ่านมาเฮาอย่าสุไปถอยหลังกลับ เดินหน้าต่อไปไปให้มันพอไปให้มันเห็นหม่องที่มันสิสำเร็จดุล่วง ความหวังในปู ความหวังฝากไว้น้ำปูหม่องเดียว ที่นี่เอฟที่ทุกหม่องทุกบอนก็ล่อจ้อง ตะเลขปูขาวเลขจานแมว มือนี้เฮ็ดจังไดกับปูก็ต้องหาคัดเบิ่งให้คักๆหาโตเด็ดๆให้ลูกให้หลานเด้อปูเด้อให้ผู้ค้า ปล่อยมันออกไปเลยปูเทิงล่างเทิงบนงวดสิเถิงนี่ บ่ต้องไปสนใจคนบ่ต้องไปฟังเสียงดอกปู มีหยังก็ให้ปูจัดออกไป สาธุสาธุ สาธุ สา สาวินิมุตโต สัพพสันตาภาวะคิโตสัพพะเวนะมะหิหันโทนิพุทโธจตุวังภวะอภิวาทนาเส เนชะนิจังอุทธาปจายโนโสทัง พลัง สาธุสาธุอ้าว
ลูกเจ้าภาพลูกเจ้าภาพไปเลย
สาธุ จับ สาธุสาธุธรรมปูชาสังฆปูชาพุทธปูชา ผู้ข้าขออาราธนาสาธุสาธุสาธุ ไม่อยู่ไม่กินเด้อปูเอ้ย มีหอดเปียงปูเปียงปลาคอยกินเด้อข้าข้อผู้ขาบ่รับผิดชอบเด้ ข้าข้อก็ให้เสียเด้อ เสียเอาปิ่งปลามาให้ปู โอเค เฮ็ดอย่างไหนก่อนสิกินก่อนสันก่อนบ่ปู เอาไปอันนั้นเลยเด้อ ไปจุดโลดไป มันคือฝนหย่อยๆมามันสิ จุดโลด
จุด
ที่ไปจุดโลดไป
จุดประทัด
มันก็สิกินฟังอยู่ดอกไป ย่านฝนมาย่านฝนมาคือหย่อยๆ
จุดประทัด จุดประทัดก่อนนะครับ ได้จุดประทัดนะครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอฝั่งนี้นะครับ
พุ่นเด้อทั้งพุ่นก่อนก็ได้นะเอา
ชัดเจนครับผมชัดเจนครับ
ทีนี้ลูกเต้าเหล่าหลาน เพิ่นได้จัดได้แต่งมาให้ที่ได้รับปากรับพอกันไว้กับปู่เด้อ ว่าอยากฟัง เสียงดังๆอยากฟังเสียงประทัด ลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้จัดได้แต่งมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างปู่ถ้าหากว่ามันมีสิ่งใดที่ยังบ่ทันได้ถืออกถือใจหรือว่ามีสิ่งใดยังบ่ทัน พออกพอใจก็ให้ทักได้ทวงขึ้นมา ลูกเต้าเหล่าหลานงวดสิฮอดสิถึงพุ่นละ ให้ลูกให้หลาน มีเงินมีทองเพิ่นสิได้จัดได้แต่งมาให้ได้ปัว ลูกเต้าเหล่าหลานงวดที่ผ่านๆมาก็บ่เป็นหยังบ่เสียอกเสียใจ ทีนี้มื้อนี้ลูกเต้าเหล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้ว่าอยากฟังเสียงดังๆ เพิ่นก็ได้ผู้ใดเดินทางมาจากทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละได้เอามาฮอดมาถึง ทีนี้ผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือ ก็มี ในเลือดเนื้อร่างกายของผู้ข้าก็รู้สึกว่า ดีขึ้นแน่พอสมควรแล้วล่ะปู่ พ่อสิหาให้ปู่ได้อาศัยร่างผู้ข้าอยู่ ทีนี้หากว่าเมตตาสงสาร ของร่างผู้ข้าก็ขอให้ปู่สิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีกำจัดออกไป ทีนี้ก็แห่งจอสิออกพรรษมพรรษาบุญท่านก็แห่งตาลายได้ปู่ ผู้ข้าเองก็จะได้ขอนำปู่หลายๆสิ่งที่ปู่ได้ไปติไปเตียนได้ไปทักไปท่วงผู้ข้าไว้มันสิเป็นจริงขึ้นมาหรือบ่ปู่ มีบางสิว่าง เอายามา ยามาเนี่ยไว้ยา สูบลูก
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ติดต่ออยู่
มาอีก เอามาอีก สองม้วนไว้
อีก คน ต้องสามม้วน สองม้วนไม่เอา
เอามาอีกสองม้วน ย่านมันเหมือนดีเอามาเทียละม้วนนี่แม่
มันบอกมันบ่ทั้ง โอ้ ย
ขอให้ปู่ ให้ได้บันดลบันดาลให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงเมืองโฟ หน่อยก็จูดดังกันดอก ว่าจะบ่ฮ้อนบ่ นี่ยังนกสูบบ่แซ่บบ่ม่วนบ่งันเนาะพ่อเนาะ
ขาวๆนี่เนาะ แบบนี้บ่ปู
เอามาให้เพิ่นสูบใหม่นี่ไว้ เอามาสูบบ่แสบมองว่า เอาโตแสบๆมวนๆมาเมือง ให้มันสิ สูบมวนๆคือฟังเสียงมันดังบางหนึ่งคือน้อยแท้แล้วลูก คือน้อยแท้แล้ว เป็นอย่างบ่เอามาหลายๆจุดจากนี่ไปหอดห่วยทับท่าน
หาก่อน
มันบ่แพงดอกลูกมันบ่แพงดอก ที่นี่ผู้ขายเอง ก็จะได้ขอนำมีพอ บ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งปูข่าวก็ดี ที่นี่ผู้ขายเอง ลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้ถวายอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ได้เคี่ยวหมากสูบยาเด้ออีพอ เคี่ยวหมากสูบยาใจเย็นๆก็ให้ได้ จัดได้แต่งให้ได้เปิดให้ผู้ข้าได้หูได้เห็นเมืองอีพอ
โอ้ย หาเรา ใหม่ ป่วย หาเวลาเรา
ที่นี่งวด ฟังเนี่ยเด้อลูกเด้อ ฟังเนี่ย เพิ่นอยากได้นำบ่หลวงบ่หลายเด้องวดสิฮอดสิถึง
ครับ
เพิ่นบอกว่าอยากเอา อยากได้ต้นไม้เนี่ยลูกจักสองต้นสามต้นก็ยังดี
ต้นไม้
อยากวางทางขึ้นนี่นะ
ต้นไม้
เอามาให้เพิ่นในเด้อต้นไม้สีงามๆกระถางใหญ่ๆ
เอาเป็นต้นหยังครับปู่
ดอกสีเหลืองก็ได้สีขาวก็ได้นะลูกเด้อ
ดอกสีเหลืองก็ได้สีขาวก็ได้ครับ
อยากได้ ถ้าได้มาแล้วก็บ่เป็นอย่างน้อยได้รับปากรับข้อกันไว้งวดเนี่ยเอาให้ดีเอาให้เป็นในลูกเด้อ ตีลังกาเอาก็ได้ลูก เอามาอีกนะ เอามาให้เพิ่นอีกแน่ต้นไม้ โอ้ยจะเป็นจุดสา อย่าผู้ใด อย่าขอลองอย่าสู่ของเพิ่นหมดเด้อปูเด้อ ว่าผู้เพิ่นเป็นเจ้าของยากันแนมแล้วแนมอีกในปัว ที่นี่ผู้ขายเองก็บ่เป็นหยังปัว มื้อนี้ก็คือต้อนรับปูได้ ตามสบายปูได้ฟักได้ฟื้นขึ้นมาหลายเติบพอสมควร ที่มันได้ผิดได้พลาดไปกับผู้ขาเองก็บ่เสียอกเสียใจพร้อมทั้งลูกเต้าเล่าหลานตัวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาปัว บ่ต้องไปน้อยใจบ่ต้องไปเสียใจเด้อลูกเต้าเล่าหลานให้กำลังใจมากก็หลายพอสมควรปัว มันก็ได้ผิดได้พลาดไปก็บ่เป็นหยังผู้ข้าเองก็คือสิเข้าอกเข้าใจงวดนี้เอาให้เพิ่นได้กินได้อยากได้ปัว สิออกพรรษมพรรษา บุญท่านก็แห่งตาหลายให้ลูกให้หลานได้ไปจับใจใส่สอยในครอบครัวได้ปัว
เป็นอย่างเนาะปูเนาะครับ เป็นยังอีกเนาะเป็นยัง
ผ่าบ่ ผ่ามาให้เสร็จเนี่ยนะ
ครับ
บ่เป็นหยังปัว นี่ผู้กายเอง เกิดความเจ็บความปวดขึ้นถ้าปู่เมตตาสงสารงวดนี้ก็ขอบอกให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงให้มันตรงๆเด้อปู่เด้อ บางครั้งบางเทีย ผู้ข้าเองก็เกิดใหม่ใหญ่รุ่นปู่อาจสิหูเท่าบ่ทันถึงการ บางครั้งบางเทียมันก็มี ย่อมผิดย่อมพลาดไป ที่นี่ผู้ใดติได้เตียนผู้ข้ามาผู้ข้าก็จะได้เฮ็ดตามที่พ่อบอกหรือว่าตามที่ปู่บอกเด้อปู่เด้อ ที่นี่ผู้ข้าเอง ก็จะได้จดจำเอาไว้ในพ่อ ผู้ข้าเองก็คือสิบ่หลงบ่ลืมที่นี่ผู้ข้าเองก็คือจะได้หูแจ้งเป็นจริง ที่นี่ผู้ข้าเองมือนี้ก็คือจะได้ขอสามโตบนสองโตล่างเด้อปู่เด้อ ถ้าหากว่าบุญญาบารมีสิ่งใดที่ผู้ข้าเฮ็ดด้วยความดีหรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี จงมาบันดลบันดาลให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง เบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอีพอ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา
9พิมพ์ด้วยนะครับใครเห็นแล้วก็พิมพ์ด้วยนะครับผม9อะไรเนาะ9นะครับท่านผู้ชม โอ้สัญญาณ
โอ้ย
1
มันนี่เนี่ยลูกเด้อ ลงมาไว้อยู่ใต้ขาเด้อลูกเด้อ
ข้างล่าง
เข้าใจบ่ลูกเข้าใจบ่เอาให้เป็นนะ เอาให้เป็น เนี่ย
9 1 5
เมียนเด้อลูกเด้อเมียนเด้อ เมียนเอาเลยลูก
9 1 5นะครับ
ปูบอกว่าเลขงวดเนี่ยถ้าเก้าบ่มา3 ตัวบน8ต้องมา 100% ลูก เสือเอา915เด้อฟังเอาให้ดี915เด้ออาจจะได้ยินบ่สุคน ญาติพี่น้องที่มาต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างตำบลก็ดี915นะ ล่างนี่เพิ่นบอกว่า13เด้อ13ฟังให้ดีได้โลก1กับ0มันเป็นหยัง ฟังเอาให้ดี1กับ0มันก็สิ ถ้า1บ่มา0ต้องมาปูเพิ่นวางสันโลก1303เด้อลูกเด้อ ฟังเอาให้เป็น จงขอนิมนต์ท่านนำเข้ามา สู่ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่าน ลงมาเรียนจัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง
ขอไปสัญญาณเน็ตด้วยนะครับ เน็ตกับวัดเน็ต หมดทุกวันไป
เอามา สมุดมาลูก
เรื่องบังเอิญ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ FC ฟังไปได้ดูกันนะครับผม ในคลิปนะครับ
ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาอีพอ เบิ่งให้มันคักๆเบิ่งให้มันตรงๆอีพอ ขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง แก้ไม่แก้มือให้ลูกให้หลานในพอ บ่ว่าที่เป็นพร้อมเทง ปู่ย่าตายาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงสูงต่ำก็ดี ลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้หามาให้ได้กินได้อยาก มาแบ่งสรรปันส่วนกันกินกับปูเด้อ ที่นี่ให้แล้วก็คือ งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีได้บันดลบันดาลให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง ที่นี่ยังสองตัวลางอีพอ
915 กับ 03 915 กับ 03 นะครับผม พิมพ์นะครับผม ขอไป FC ทางช่องแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ
เขียนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้หูได้เห็น ข้างบนนี่เพิ่นบอกว่า915ข้างล่างคือจะเป็น03เด้อ เลขงวดนี้มันเฮ็ดจังไดมันก็บ่ไปดอกยอดไม้ปลายไม้โลก มันสิรอดดังหมู่เจ้าลงมา อยู่ต่ำๆปูเพิ่นก็พยายามว่าเอาลงมาอยู่ตีนในลูกลงมาอยู่ตีนเลขมันหนีไปใส่บ่ได้ขึ้นไปสูงๆกันลงมาต่ำคือเก่าโลก เข้าใจบ่เนี่ย ก็คือมีแค่นี้เองปู่เพิ่นบอกว่างวดนี้ให้ไปโดดโดดเดียวเดียว เด้อเพิ่นบอกว่าสามโตบนสิเป็น915สองโตล่างคือสิเป็น03เพิ่นบอกวางสั่นเด้อ
ครับ
เฮ็ดเอาจะได้ยินสุคนเนาะมาเมื่อนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเมียนเด้อลูกเด้อเมียนเลย915 1505ระวังให้ดีเด้อลูกเด้อ ระวังเอาเนี่ย นี่แหละเพิ่นจังเสียอกเสียใจถึงขั้นน้ำตาตกพุ่นละ ว่าลูกเต้าเล่าหลานยังบ่เข้าอกเข้าใจเอาบ่ท่านเป็น ก็คืองวดที่แล้วผ่านไปเพิ่นก็ย้ำแล้วย้ำอีกย่านลูกย่านหลานเอาบ่เป็นระวังแต่หกกับเก้า บอกแล้วบอกอีกก็ยังบ่เข้าใจกัน
ครับ ผู้ชมนะครับผม
โอ้ยเนาะ
ตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมแนวทางนะครับผม 16 กันยายนนะครับผม
สุดแล้วบ่อันนี้ใส่ท้องไปทิ่มเองดอกนี่ ขี้มูกปูก็ไหลนะ เอา
915 03 905 นะครับผม
น้ำไหมเนี่ย กินเนี่ย เพิ่นได้ยินกันบ่ล่ะสุหมองสุบอนเห็นบ่
ครับผม
เมียนโลด
เนี่ยโลด
ที่นี่คือสิเข้าใจเนาะ